สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาดูไร่มันสำปะหลังครับใบตั้งใบเขียวสดนะครับสถานแดดช่วงบ่ายได้ดีมากๆครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีการดูแลมันสำปะหลังของตนเองอย่างไรในรอบปีนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวก่อนครับ
ผมนายบรรพตเลือกชิ้นเงินครับ
นะครับชื่อเล่น
ชื่อหนูครับ
พี่หนูพี่หนูตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลโนนหมักเค็งครับ
อำเภอ
อำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้วครับ
จังหวัดสระแก้วอีกแล้วครับแน่นอนครับที่เราเห็นนี้ก็คือไร่มันสำปะหลังครับนะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ครับของพี่
ผมปลูกไว้ ตอนนี้อยู่ทุ่งนานี่ประมาณ10 ไร่แล้วที่บ้านอีก10 ไร่ครับผม
แต่ตรงที่เราเห็นอยู่นี้คือกี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้3 ไร่ครับ
3 ไร่เนาะนะครับตอนนี้มันสำปะหลังอายุกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้3 เดือน3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนครับผม
ประมาณ3 เดือนกว่าๆ
ครับ
ครับหัวมาหรือยังครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหนะครับทำท่าว่ายาวๆครับ นะฮะความอวบความอ้วนกำลังอยู่ในช่วงของการสะสมอาหารครับอ้าวพี่หนูนะครับ ปีนี้นะครับพิเศษกว่าทุกปีมีอะไรครับที่เอามาใช้
มีตัวนี้ผมเพิ่งฉีดได้2 ครั้งเองครับผม
ตัวไหนครับ
ตัว
นี่เลย
นี้เลยครับผม
ฉีดไป2 ครั้ง
2 ครั้งครับผม
นะครับผลลัพธ์จากการฉีด2 ครั้งลักษณะต้นเป็นยังไง
ก็ ลำต้นดีครับผมโอเคครับผม
นะครับคำว่าต้นดีของพี่ช่วยอธิบายหน่อยลักษณะใบกิ่งก้านเป็นไงฮะ
ก็ลำต้นใหญ่ขึ้นกิ่งก้านมันก็เฉียวขึ้นครับ
อ๋อลำต้นอ้วนขึ้นเหรอครับ
ครับผม
แสดงว่าบ่งบอกถึงความสมบูรณ์
ใช่ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของต้นและใบได้เนาะ
ครับผม
ส่วนเรื่องหัวนะครับ แน่นอนแล้วว่าจะต้องมีการบำรุงการใส่ปุ๋ยด้วย
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ใส่ปุ๋ยหรือยังครับ
ยังครับผม
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหนี่ถ้าใส่ปุ๋ยเข้าไปจะขนาดไหนครับท่านผู้ชมนะครับรับรองว่ายอดเยี่ยมแน่นอนนะครับและแน่นอนครับบอกว่าจะเห็นว่าจะระเบิดหัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตัวไหนครับตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับผม
นี่เลยนะครับเดี๋ยวขอเห็นหน้าตามันหน่อยครับ เห็นหน้าตามันหน่อยนี่ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวจะระเบิดหัวนะครับกะว่าจะฉีดสักกี่ครั้งครับ
กะว่าจะฉีดระเบิดหัวนี่สัก2 ครั้งครับผม
สัก2 ครั้งเนาะ
ครับ
พร้อมกับการบำรุงปกติก็คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่น
ใช่ครับผม
ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ
ครับครับ
พี่หนูเห็นหัวของเรานะครับหัวของมันไม่หัวของเรานะครับมานะครับขนาดนี้ในช่วงอายุเพียง3
ก็
เดือนคิดว่าความพึงพอใจเป็นไงครับ
ครับผม ก็โอเคครับผม
นะครับโอเคเนาะ
ครับ
คิดว่าการเอา 4T มาฉีดพ่นไล่มันสำปะหลังของเราเนี่ยถูกหรือแพงครับ
มันถูกกว่ากันเยอะที่มันประหยัดปุ๋ยด้วยนะครับผม
โอเคนะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับผม
โอเคครับยอดเยี่ยมครับขอบคุณคุณหนูมากครับพาเรามาดูไร่มันสำปะหลังนะครับที่กำลังเจริญเติบโตและลงหัวแบบนี้ครับและแน่นอนครับ เราจะมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ